มาจากจังหวัดสกลนครค่ะ ขอบคุณพี่ๆนะคะที่ต้อนรับอย่างดีและอบอุ่นมากๆค่ะ
การไว้ใจอาจารย์นักดนตรี
เรื่องพูดไทยเรื่องพูดไทย <laughs> ขอบคุณเป็นพิเศษเลยก็คือขอบคุณพี่แนนนะคะที่หาให้น้องทุกอย่างเลย
อีหยัง อีหยังอย่าง
พวกเราพวกว่าสนใจ โดยเฉพาะอาจารย์เอิร์ธ
ขอบคุณ
เรือย้อน
ขอบคุณบอสนะคะที่ให้โอกาสได้มายืนอยู่เวทีนี้ค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะลูกยินดีต้อนรับน้องตานะคะ ต่อไปงานการทำงานเราก็จะให้ต้าให้แน่นให้ปา วินเนอร์ เนาะเป็นเป็นหลักในช่วงวาไรตี้ที่เหตุงานกันนะคะว่าในหนึ่งเพลงสำหรับ หนึ่งเพลงเราจะร้องกี่คนแบบที่เอ็ดให้มันมวนไหมลูก เพราะว่าเขาจะปรับเปลี่ยนการแสดงใหม่ในเซตในเซตหมอลำเขาก็จะเป็นหมอลำล่ะค่ะล่อขึ้นเตย ใส่ชุดเตยอย่างเดียวเลยในเซตวาไรตี้เขาก็จะแยกเป็นสัดเป็นส่วนเพราะว่าในการเปลี่ยนชุดการทำงานมัน มันเปลี่ยนบ่ทันบางคนกับเปลี่ยนบ่ทัน อันนี้เข้าใจหลายคนอยู่ว่าลังเทือกับว่าเปลี่ยนชุดบ่ทันเข้าใจอยู่กันเลยจะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเดี๋ยวเราก็ค่อยคุยงานกันแล้วก็หลักๆก็เป็นต้ากับแนน เด้อผ้ามูขี้เห็นงาน ว่าจะเกลียดออกมายังไง
ในส่วนของวาไรตี้
ในส่วนของวาไรตี้
ในส่วนของวาไรตี้ด้านน้ำแน่น ในส่วนของหมอลำกับหมี
ในส่วนของหมอลำกับหมีเป็นหัวหน้าหมู่ ตลอดการไม่ใช่หมี เพราะว่าเขาเขากับสีแยกเป็นเป็นสัดเป็นส่วนเพราะว่าในกรุงเทพนี่เวลาเล่นมันหน่อยบางช่วงมาเลตีตะกี้เขาจะบ่มีแดนเซอร์เต้นเขาขึ้นเตยเบิดแหละก็เลยแบ่งแดนเซอร์มาเต้นล่ะค่ะก็เลยจะเพราะว่า นักร้องเขาหลายอยู่เขาจะแบ่งแบ่งมาเลตีกับเป็นช่วงมาเลตีเลยบานช่วงหมอลำบางสีก็แต่งตัวเตยแล้วก็ขึ้นหมอลำเลยมันจะบ่ได้สับสนกันนะนะ คนเบิงกับสิเบิงมวน คือหนึ่งเพลงเนี่ยถ้าเรา featuring กันจอยกันหรอกมันก็สิมวนกว่าร้องคนเดียวสินะให้พากันไปเฮ็ดการบ้านเอา เออ อะไรจะพูดไหม
ก็วันที่สิบหก ที่สิบหกประมาณกี่โมง สี่โมงป่ะ
สี่โมงแรง
สี่โมงแรก
เรามีโชว์มีอะไร หกนาฬิกาเริ่มเป็นต้นไป
ว่าเรามีแต่ว่าคอนเสิร์ตเลยหรือเปล่า วันที่สิบหกเขามีอย่างพิเศษบ่ค่ะเออหนูอยากถามว่า
เอาก็อยากประกวดนางสงกรานต์อะไรไหมล่ะ
เขาอยากมอบมงประเด็นนะบอส
คุณมีอย่างพิเศษบอเราจะได้เตรียมตัวนะคะบอส
เขาจะได้เตรียมตัวท่าน
มันว่าที่คนนะแม่
เพราะเพื่อนมาแต่จัดงานสงกรานต์ผมเพลงไงหนองแบบงไงต้องเหมือนแกง
ไม่เห็นนะคะพิธีกรต้องแต่งหญิงนะจ๊ะ
มาแต่ง
เราจะได้เตรียมตัวอย่างสินะแม่บอกว่าว่าสมมติว่าได้เฮ็ดหยังได้หยังหรือว่ามีโชว์มีหยังมีหยังสิได้เตรียมตัว
เราเราเข้าว่าสิจะเป็น feel เป็น feel วันไหลเป็น feel มวล
มันอันนี้เลยเนี่ย
ให้ทุกคนในความค่ายแต่ว่าเราเราเราก็ทำเป็นกลุ่ม
อยากให้เปลี่ยนนะ
อย่าง
ประกวดนางสงกรานต์อันญาติเลยบ่ได้นอนญาติเลย
บ่เฮ็ดดอกแม่บ่เฮ็ดดอก
ก็อยากให้มวนเหล็กป้าแป้งเป้งงามกันซื่อๆนี่นะ
อยากลองก็ลอง
ได้ก็ได้ได้ก็ได้ที่หนึ่ง
แม่บอกอาจารย์ว่าตีแขนไม่ได้นะใช่ไหมครับ
เตรียมชุดไปแล้วประมาณสี่ห้าชุด
น่ะเห็นบอกก็บอกว่าเป็นประเด็นมาแน่นอนกันเรียนนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าชุดเล่นน้ำเล่นอย่าง
อ๋อเออบอก
ใส่ว่าโหลดสุดใดก็ได้ใส่ไม่เขาย่อลงจิตตก
เรื่อง
ส่วนไหนบอลแข่งมาเลย
มือมันไหลเจ้าใจบิกินี่คอยเบิ่งให้ด้วยแม่แบบว่าต้องใส่ถุงน่อง
โอ้ยตายังไงคาเฟ่
จัดข้างคาเฟ่ค่ะ
ร้านอันของจอดรถคาเฟ่มันกำลัง
มองรวมดินก็มองถนนเขาคาเฟ่ห้ามจอด
พอดีเล่นตมเลยค่ะ
เห็นเป็นมองเล่นน้ำ
ชุดร่วมงานเน้นชุดเซ็กซี่หนีเดียว
โอ้ยแล้วก็ไม่ต้องชมหรอก
แล้วก็ปีนี้นะคะ ปีนี้หลังสงกรานต์ก็น่าจะเป็นหลังบุญบั้งไฟนู่นแหละปีนี้เรามีแผนพาไปเที่ยวล่องแพนะคะที่อุบลนะคะ
นี่ไม่ได้ไปนะครับ
คือหน้าไม่ที่โฮมเนี่ยแดนเซอร์สีเต้นในยังพ่อแม่
บอบอเล่นมวนหนาฮะ
จะได้เตรียมตัวว่าต้องต้องใส่บิกินี่หรือใส่อะไรนะ
ที่แบบที่แบบแดนเซอร์ผู้ใดอยากลองเพลงศิลปินลองตัวถูก
ไก่แม่
ที่แบบเราสร้าง feel วันไหลแบบว่าเขาปล่อยคนนอกมาเล่นคนนอกเวลาเขามาเล่นสีเขากะสั่งควบมวน
เดี๋ยวคานอาจจะ
เปิดตลอดเวลานะ
สั่งรถสั่งรถตามมาสองรถ